วันนี้เราไปออเดอร์ อาหารเม็กซิกันค่ะ ที่ร้าน Santa Fe ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆน้าหมีช่องว่า My Life in Quincy มาอีกแล้วนะคะ วันนี้น้าหมีจะพามา Santa Fe ค่ะ เป็น รายการอาหารนะคะ
Some yellow rice and some of the Spanish rice,
ตอนนี้นะคะลุงก็สั่งอยู่ค่ะ
onions,
จะเป็นอาหารโชว์อย่างนี้นะคะ จะเป็น
pinto beans, chicken, potatoes, no queso.
นะคะเป็นอาหาร
Okay, and let's see.
มันเป็นเหมือนอาหาร
I like both the red and the green hot sauce
ที่พร้อม ทานแล้วเหมือนที่ เมืองไทย
and the salsa.
เราก็จะเลือกอาหารนะ คะ
Yeah, like that.
ว่าเราจะ เอาอะไรอะไรแล้วเราก็ไปจ่ายตรงเงินตรงนู้น
Yeah, I like a lot of hot sauce and salsa.
น้าหมีก็จะสั่งแล้วนะคะน้าหมีก็สั่ง burrito นะคะ
What would you like in it?
Yeah, yes. Spanish rice.
Spanish rice?
Yes. This yeah.
You like beans?
No bean.
No? What kind of meat?
No bean, just chicken.
Chicken?
Yeah. And potato.
You like queso?
No.
All right, some of the green sauce, a couple of scoops of that, and the salsa
Hi. Can I get two bowls, please?
and the jalapenos and the green stuff next to it, and that'll do it. Yep.
The lettuce or the cilantro?
Yep. Yeah, that's right. What's that?
The lettuce or the cilantro?
Oh, the cilantro.
โอเคเดี๋ยวน้าหมีก็จะสั่งนะคะ
Yep.
Can I get Spanish rice?
That's my eyesight.
The salad can have a little Spanish rice here.
And same for both.
Okay. Red sauce. Red sauce, yes. Salsa, yeah. Jalapeno,
Brown beans.
yeah, yes.
Actually, yeah, sorry.
And cilantro, yeah, okay. It's
And then ground beef,
okay. Yes.
Potatoes, please.
น้ำหมีสั่งน้ำนี้นะคะ อร่อยค่ะนี้อันนี้ จ่ายเงินก่อนนะคะ อยู่ร้อน ไวมากเลย ยาว นี่นะคะ Santa Fe ว้าวได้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 
Spazio, maybe we'll try sometime.
หืม
That Italian place there, better quality, more expensive, but if it's good. I ate there once a long time ago, it was good.
The color very nice as ของลุงก็จะออเดอร์เป็นนี้นะคะ burrito bowl จะใส่ถ้วยมา แล้วเราก็มีนี่ค่ะ corn chip salsa and guacamole ของน้าหมีนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ค่ะ เดี๋ยวน้าหมีจะโชว์กันให้ดูนะคะว่าข้างในเป็นอะไร จะผ่าให้ดูค่ะ น้าหมีผ่าแล้วนะคะ ครับ กินไม่หมดหรอกค่ะ กินแค่ครึ่งเดียว <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆ สวยไหมคะ โอเค น้ำหมีก็จะทานแล้วค่ะ เราจะบอกว่ารสชาติเป็นยังไง ค่าเสียหาย 25 ดอลลาร์ค่ะ รวมทิปด้วยนะคะ น้ำหมีก็จะทานแล้วค่ะ หิวมากเลย มันเหมือนกินข้าวอะค่ะ ข้าวแล้วก็ ข้าวของเราอะเนาะ แล้วก็ราดพวกแกงพวกผัดผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันนี้มันเป็นไก่ใช่ไหมคะ แล้วก็มีมันฝรั่ง มันก็อร่อยดีค่ะ แต่เผ็ด น้ำหมีกินถ้าของคนไทยเผ็ดที่สุด ระดับ5ใช่ไหมคะ น้ำหมีกินระดับ4ข้าวอันนี้ก็ไม่เหมือนของ ข้าวค่ะ เขาจะใส่ผัดเครื่องแกงไปเลยเนาะของ ที่เนี่ย แล้วก็มี ผักย่างอะค่ะ เนี่ยจะมีพริก หอมหัวใหญ่ อันนั้นอะไรนะคะ ไม่ใช่แตงกวา ชูกินี่ ก็อร่อยดีค่ะ โอเค น้องหมีก็กินโชว์แค่นี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ นี่ค่ะ ถ่ายให้เห็นเลยนะคะ เห็นเลยค่ะนี่พริกขี้หนูน้ำพริก พริกขี้หนูเลยค่ะ เผ็ดเหมือนพริกขี้หนูป่นบ้านเราเลยนี่ น้ำหยีต้องพักแล้วค่ะ เผ็ด พักสักแป๊บหนึ่งก่อน ปากพองหมดแล้ว <laughs>